สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะเริ่มแรกนะครับผมก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับแจ็ควิลเชียร์นะฮะที่แฟนบอลหลายคนออกมาเรียกร้องว่าอยากให้ตัวนักเตะนั้นกลับมาเล่นกับอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นสัญญาระยะสั้นก็ได้นะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกก็เป็นข่าวของทางแจ็ควิลเชียร์เนาะตอนนี้นะครับแจ็ควิลเชียร์ก็มีโอกาสในการเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับในชุด ยู สิบเจ็ด ของทีมเยาวชนอาร์เซนอลนะครับในการลงฝึกซ้อมในการดูแท็กติกต่างๆครับล่าสุดนะครับแจ็ควิลเชียร์ออกมาโพสต์ความรู้สึกของเขาผ่านช่องทาง Instagram ว่า มันรู้สึกดีจริงๆและผมก็สนุกมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Academy ชุด ยู สิบเจ็ด ของอาร์เซนอล ในค่ำคืนที่ผ่านมาในศึกลอนดอนคัพผมคิดว่านักเตะของเราเนี่ยมีความฉลาดหลักแหลมและสามารถเป็นผู้เล่นที่ดีได้ในอนาคตมองไปข้างหน้าและพัฒนากันต่อไป นี่คือความรู้สึกของแจ็ควิลเชียร์นะครับแล้วก็มีหลายฝ่ายนะฮะแฟนบอลหลายคนออกมาเชียร์ให้แจ็ควิลเชียร์เนี่ยกลับมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลอีกครั้งนะครับผมอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นประมาณเดือนมกราคมถึงจบฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่แล้วก็โทมัสปาเตเนี่ยติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะครับผมในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพครับ ฮะมาดเฮียแจ็คฮะ <laughs> ยังไม่แก่แล้วหน้าตายังไม่แก่ดูเด็กอยู่เลยนะฮะอาจเป็นเพราะว่าเขาตัวเล็กด้วยมั้งครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงประเด็นตรงนี้อยากให้ทางแจ็ควิลเชียร์กลับมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลหรือเปล่าจะเป็นสัญญาระยะสั้นก็ได้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของแจ็ควิลเชียร์นะครับผมมาดูข่าวนักเตะปล่อยยืมของเรากันบ้างครับล่าสุดนะครับนักเตะสองคนที่ทางอาร์เซนอลนั้นปล่อยให้ทางโอลิมปิกมาร์เซยยืมตัวไปนั่นคือทางวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เบนโตเกนดูซี่นะฮะติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผลงานของทางซาลิบาก็ยอดเยี่ยมมากๆครับถือว่าเป็นแกนหลักให้กับทีมโอลิมปิกมาร์เซยส่วนทางเบโตเกนดูซี่ครับนัดล่าสุดก็จ่ายหนึ่งยิงสองนะครับผมทำให้ทีมโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยชนะลอยองด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับเกนดูซี่ก็ยิงด้วยแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมนัดดังกล่าวนะครับ ก็ล่าสุดสถานการณ์ของทางเกนดูซี่แล้วก็วิลเลียมซาลิบานั้นอาร์เตต้าก็มองว่าจบฤดูกาลนี้ค่อยว่ากันครับว่าจะดึงเกนดูซี่กลับมาหรือเปล่ารวมไปถึงอนาคตของทางซาลิบานั้นอาร์เตต้าก็ให้คำมั่นสัญญาว่าซาลิบานั้นมีอนาคตกับทางอาร์เซนอลอย่างแน่นอนครับ ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนักเตะที่เราปล่อยยืมตัวไปมีโอกาสลงได้เป็นตัวจริงกับทีมต้นสังกัดใหม่ต่อเนื่องครับ เพื่อนๆอยากได้วิลเลียมซาลิบาเกนดูซี่กลับมาเป็นผู้เล่นของทางอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของคู่หูดูโอวิลเลียมสติบาแล้วก็เมโตเกนซี่นะฮะเรามาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ นี่ก็เป็นข่าวจากทางฟุตบอลลอนดอนนะครับอ๋อเปิดเผยว่าสโมสรนิวคาสเซิลนะครับกำลังจับตามองสถานการณ์ของทางโรเบร์ตคาเวิร์ดเลวินอยู่นะฮะล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้จากการรายงานของทางเดอะซันอ๋อเปิดเผยว่าโดมินิกคาเวิร์ดเลวินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกกองหน้าในลีกนะครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นอยากจะดึงมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าเพื่อทดแทนการขาดหายไปของทางลากาเซตหากอาร์เซนอลสามารถปล่อยลากาเซตออกจากทีมไปได้หรือแม้กระทั่งเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์ครับแต่ยังก็ตามครับข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าก็คือสื่ออย่างทางเดอะเทเลกราฟอ๋อเปิดเผยว่าโดมินิกคาเวิร์ดเลวินเนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่ทางสโมสรนิวคาสเซิลเศรษฐีน้องใหม่นะฮะอยากจะดึงมาร่วมทีมหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสรครับ คือเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับตอนนี้อยู่ที่ว่าขั้นตอนการเจรจาในการดึงตัวโปรเจกต์จะทำให้โดมินิกคาเวิร์ดเลวินสนใจหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตของทางโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนั้นจะย้ายมาร่วมทีมไหนนะฮะมองว่ามีโอกาสย้ายสูงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับทางเอเวอร์ตันมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะแต่ก็ตามเนี่ยความคิดของนักเตะอาจจะอยากหาความเปลี่ยนแปลงความท้าทายในอาชีพการค้าแข่งของเจ้าตัวก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ เพื่อนๆอยากได้โดมินิกคาเวิร์ดเลวินหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับผมไปกันต่อครับ คนอื่นหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวของทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังแดนตุรกีที่มีชื่อว่าแฟนติกนะฮะอ๋อเปิดเผยว่าสโมสรกาลาตาซารายนะครับผมออกมารอว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ จะยอมปล่อยเขาออกจากทีมหรือเปล่าเพราะสโมสรอย่างทางกาลาตาซารายเนี่ยมีข่าวลือว่ามีการตกลงเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวทางนักเตะได้แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่เนี่ยก็ตกเป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางสนามเนี่ยน่าจะเป็นตัวสำรองอันดับสามอันดับสี่แล้วนะฮะหลังจากที่กานิชาก้าบาดเจ็บไปใช่ไหมครับโทมัสปาเต้ก็ยืนเป็นแผงมิดฟิลด์ตรงกลางแล้วใช่ไหมครับคู่หูคู่ partner ที่ทางอาร์เตต้าไว้ใจเนี่ยก็ให้ความไว้วางใจในการใช้งานโลกองก้าหรือแม้กระทั่งมาร์ตินโอเดการ์ดแทนที่จะเป็นตัวของเขานะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะตัดสินใจยังไงนะครับผมในการที่จะยอมปล่อยโมฮัมเหม็ดเอลนี่ออกจากทีมไปหรือเปล่าอาร์เตต้าผมออกบอกว่านักเตะทางโมฮัมเหม็ดเอลนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ทุ่มเทเพื่อทีมนะครับไม่เคยออกมาปีปากบ่นสักคำครับว่าเขาตกเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนักเตะก็ไม่เคยออกมาวิจารณ์การทำงานของโค้ชของผู้จัดการทีมครับผม ในความคิดส่วนตัวผมก็มองว่าถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับโมฮัมเหม็ดเอลนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นไม่สุดสักทางครับผมในความคิดของผมเนาะ เล่นรุกก็ไม่ค่อยดีเล่นรับก็พอได้นะครับผมแต่ ก็โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่หลายครั้งครับผมว่าโมฮัมเหม็ดเอลนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่ชอบที่จะเติมเกมสักเท่าไหร่ การตัดสินใจยังไม่ค่อยดีนะครับการ link up กับเพื่อนร่วมทีมก็ยังไม่ค่อยดีแต่ก็ยังสามารถเป็นตัวสำรองเป็นอะไรให้กับทีมได้นะครับถ้ามาดูจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับจะเห็นได้ว่าค่าตัวของนักเตะอย่างทางโมฮัมเหม็ดเอลนี่เนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ดูแบบสดๆเลยนะครับ ค่าตัวของทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านยูโรเท่านั้น สัญญาเหลือไม่ถึงปีนะครับผม สัญญาเหลือถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ ผลงานการลงเล่นในฤดูกาลนี้ก็ลงเล่นใน Premierleague เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองครับ ในศึกคาราบาวคัพก็ลงไปหนึ่งนัดครับ ก็ต้องรอดูว่านะครับผมอาร์เตต้าจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ อยากให้ทางอาร์เซนอลนั้นเก็บเอลเนนี่อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับผมมาดูข่าวนักเตะคนหนึ่งนะครับผมคือมิสเตอร์วูฮะนักเตะดาวรุ่งอยู่แล้วนะครับผมคนคนนี้เป็นใครผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อเนาะ ล่าสุดนะครับผมอีแกมโคเนอร์นะฮะนักข่าวจากสื่อที่มีชื่อว่า แบชเจสครับสื่อชื่อดังแดนสเปนจะเป็นสื่อออกแนว gossip มากกว่านะครับออกแนวข่าวลือเนาะอ๋อเปิดเผยว่า คาวินแรมซี่นะฮะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางอาร์เซนอลแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอสตันวิลล่าให้ความสนใจที่ดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีม นักเตะยังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่นะฮะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งถ้าเรามาดูค่าตัวของนักเตะจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับจะเห็นได้ว่าค่าตัวนักเตะนั้นอยู่ที่ประมาณ สองแสน ยูโรเท่านั้น อายุ สิบแปด ปีนะครับ สัญญาของนักเตะนะครับผมอยู่กับทางอาเบอร์ดีนนะฮะ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ผลงานของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับลงเล่นไป หก นัดทำไป สี่ แอสซิสต์ครับ ในลีกสกอตแลนด์ครับลงเล่นไป แปด นัดทำไป สาม แอสซิสต์ครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับผมที่เราดูเนาะก็จะเป็นแบ็คขวาจอมบุกจอมแอสซิสต์นะครับผมตรงนี้ผมมองว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ของบรรดาแบ็คขวาตัวสำรองของเราก่อนนะครับ อย่างทาง เซดริกซัวเรสคาร์ลอมแชมเบอร์นะครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะสามารถปล่อยทั้งสองคนนี้ออกจากทีมไปได้หรือเปล่าในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับผมถ้าสามารถปล่อยทั้งเซดริกซัวเรสและก็คาร์ลอมแชมเบอร์ออกจากทีมไปได้เนี่ยโอกาสในการดึงนักเตะดาวรุ่งรายนี้เข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับเพราะสถิติการแอสซิสต์นั้นสูงเหลือเกินครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเป็นตรงนี้ คิดว่าอนาคตของทางเซดริกซัวเรสและก็คาร์ลอมแชมเบอร์ยังมีอยู่ในทีมอาร์เซนอลหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ต่อไปครับ